กลับมาจากลพบุรีก็เข้าโหมดทำงานต่อ รดน้ำต้นไม้ทุเรียน นี่ ทุเรียนของเรากำลังงามเชียว มะม่วงก็ดกจริงๆ ดูมะม่วงซะก่อน ดูมะม่วงลูกเบ้อเร่อเลย มันขุนศรี ให้น้ำทุเรียนค่ะ ฟักทอง โอ้ ฟักทองลูกนี้แก่แล้ว นี่ โอ้ ขั้วมันหักเลยเนี่ย ฟักทอง ฟักทอง ฝรั่งก็เริ่มจะได้ห่อแล้ว นี่หลังบ้าน ดอกไม้ต้นนี้ดอกบานสวยจังเลย โหมดทำงานต่อ มะม่วงต้นนี้สุกแล้ว สุกแล้ว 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 สุกแล้ว